โอลิมปิกที่ปารีสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เคยมีกีฬาชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่แปลกมาก และเป็นกีฬาที่ถูกจัดเพียงแค่ครั้งเดียว และไม่เคยถูกจัดอีกเลย มาดูกันว่ากีฬาชนิดนั้นมันคืออะไรกัน สวัสดีครับหมอบีมนะครับจากช่อง The Doctory ครับ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ปารีสเคยเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเกมส์ ปารีสนะครับเคยเป็นเมืองเจ้าภาพการแข่งขันมหกรรมกีฬาระดับโลกเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยก่อนหน้านี้นะครับปารีสเนี่ยถูกได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพถึงสองครั้ง และในครั้งแรกที่ปารีสได้เป็นเจ้าภาพเขาก็ได้มีการแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่แปลกและไม่เหมือนใคร และเป็นกีฬาที่ยังถูกจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวอีกด้วย โอลิมปิกฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ถูกจัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยในโอลิมปิกครั้งนั้นถือว่าเป็นโอลิมปิกครั้งที่สองของยุคสมัยใหม่ หลังจากที่จัดที่กรุงเอเธนส์ไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก การจัดโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่แปลกหลายประการเลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดโอลิมปิกในครั้งนั้นเนี่ยถูกจัดขึ้นพร้อมกับ World Expo และเป็นการแข่งขันครั้งแรกที่อนุญาตให้ผู้หญิงมีส่วนร่วม รวมไปถึงมีการจัดการแข่งขันที่ยาวนาน เพราะเนื่องจากว่าควบร่วมกับ World Expo โดยเขาจัดการแข่งขันเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถ้าใครที่ติดตามเรื่องของคอนเซปต์การจัดกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าปารีสเนี่ยเขาพยายามจะกระจายการจัดงานเนี่ยไปอยู่ทั่วทุกส่วนของเมืองเขา ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับการจัดงานเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ในตอนนั้น เพราะเขาจัดงานโอลิมปิกร่วมกับงาน World Expo สถานที่จัดงานเนี่ยไม่ใช่จัดอยู่เพียงแค่สนามสนามเดียวเท่านั้นครับ เขาได้มีการกระจายอีเวนต์การแข่งขันกีฬาต่างๆเนี่ยไปทั่วรอบๆกรุงปารีสเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับการจัดการแข่งขันว่ายน้ำที่แม่น้ำแซง หรือแม้แต่การใช้สวนสาธารณะขนาดใหญ่ อย่างบัวเดอบูโลเนีย ที่เอาไว้จัดการแข่งขันในพวกกอล์ฟ ยิงธนู รวมไปถึงกีฬาสุดแปลก ที่มันจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกันต่อไปครับ และกีฬาชนิดนี้ก็คือ กีฬาแข่งยิงนกพิราบครับ กีฬาชนิดนี้นะครับเป็นกีฬาคล้ายๆกับกีฬายิงปืนเนี่ยแหละ แต่เพียงแค่ว่าเขาใช้เป้าเนี่ยเป็นนกพิราบตัวเป็นๆเลยครับที่ยังบินได้อยู่ เอามาให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยได้ยิงกัน โดยที่ในตอนนั้นนะครับมีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียวครับ นักกีฬานะครับเขาก็จะเลือกใช้ปืนลูกซองครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับการยิงเป้าหมายที่มีการเคลื่อนไหว โดยปืนลูกซองนะครับเขาก็จะใช้กระสุนเนี่ยเป็นกระสุนแบบเล็กๆ แล้วกระสุนพวกนี้มันก็จะมีการแตกกระจายออกไปเป็นบริเวณกว้างทำให้กระสุนนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะไปโดนกับเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนั่นเอง ผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับจะได้รับสัญญาณว่ามีการปล่อยนกพิราบออกมาจากกรง จากนั้นนะครับผู้เข้าแข่งขันก็จะต้องใช้ปืนเนี่ยยิงนกพิราบที่บินอยู่ครับ ถ้านกพิราบนะครับบินออกไปจากบริเวณที่กำหนด โดยที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยไม่สามารถยิงได้ ก็จะทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันทันที และใครที่ยิงนกพิราบได้มากที่สุด ก็จะได้รับชัยชนะไปในการแข่งขันครั้งนั้น เหตุการณ์ที่น่าสนใจคือมีนกพิราบเนี่ยถูกยิงตายไปกว่า สามร้อย ตัวเลยครับ และผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนั้นนะครับ เป็นชาวเบลเยียมที่มีชื่อว่าลีอองเดอรูเดนครับ โดยเขานะครับสามารถยิงนกพิราบเนี่ยได้กว่า ยี่สิบเอ็ด ตัวเลยทีเดียว การแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ยังมีความแปลกกว่ากีฬาอื่นๆอีกด้วย เพราะเนื่องจากว่าก็ไม่ได้มีการมอบเหรียญรางวัลเป็นเหรียญทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงครับกลับเป็นการให้เงินรางวัลมากกว่า หลังจากที่การแข่งขันผ่านพ้นไปนะครับ ก็พบว่าการแข่งขันชนิดนี้เนี่ยมันไม่ได้รับความนิยมอย่างที่ควรจะเป็นครับ เพราะว่ามันถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะจากกลุ่มคนรักสัตว์นะครับ แล้วก็สาธารณชนทั้งหลายที่มองว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์ ทำให้ในที่สุดครับการแข่งขันในครั้งนั้นจำเป็นจะต้องถูกยุติลงไป หลังจากการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ในการแข่งขันโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อย ก็พบว่าการแข่งขันการยิงนกพิราบจริงๆเนี่ยไม่ถูกนำมาใช้ในกีฬาโอลิมปิกอีกเลยครับ โดยการแข่งขันยิงเป้าบินก็ถูกเปลี่ยนให้ไปใช้เป้าจำลองแทน เพื่อไม่ต้องมีการทารุณกรรมสัตว์อีกต่อไป และนอกจากเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์แล้วนะครับ การที่เราเนี่ยอยู่ใกล้กับนกพิราบเป็นเวลานานๆ มันก็มีโอกาสครับที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของมนุษย์อย่างเราด้วยเช่นกัน นกพิราบนะครับถูกกล่าวว่ามันเป็นพาหะนำเชื้อโรคต่างๆเลย ยิ่งถ้ามนุษย์อย่างเรานะครับไปอยู่ใกล้เขามากๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโรคที่มันอยู่กับนกพิราบได้ เชื้อที่มักจะมากับนกพิราบนะครับก็ได้แก่กลุ่มพวกเชื้อราต่างๆครับ โดยเชื้อราเหล่านี้อาจจะติดมาจากน้ำลายของนกพิราบ หรือแม้แต่อุจจาระของนกพิราบก็ได้เช่นกัน เมื่อมนุษย์อย่างเรานะครับมีการสูดดมเชื้อราเหล่านี้เข้าไป มันก็จะส่งผลต่อร่างกายของเรา โดยโรคที่จะตามมาได้เนี่ยก็ได้แก่พวกโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคปอดอักเสบ รวมไปถึงในบางเคสนะครับ ถ้าหากมีอาการรุนแรง เชื้อโรคเหล่านี้มันก็จะกระจายไปตามส่วนต่างๆอื่นๆของร่างกายอีกด้วยครับ โดยเฉพาะคนที่มีภาวะของภูมิคุ้มกันบกพร่อง และก็อย่างที่พูดไปนะครับ เมื่อกีฬาชนิดนี้ถูกเอาออกจากการแข่งขันโอลิมปิก ก็เชื่อเลยครับว่ามันก็คงทำให้นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และก็ไม่ต้องมาเสี่ยงที่จะมารับเชื้อโรคจากนกพิราบอีกด้วย จนในถึงตอนนี้นะครับสำหรับมหกรรมโอลิมปิกเกมที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก็ไม่ได้มีกีฬายิงนกพิราบถูกบรรจุเข้ามาในงานนี้ รวมถึงก็ไม่มีนักกีฬาคนไหนครับที่จะมายิงนกพิราบในงานนี้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกีฬาสุดแปลกที่เกิดขึ้นในโอลิมปิกครั้งแรกของปารีสและสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันช่อง The Doc Diary ของเราขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยครับที่ร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ นี้ และหวังว่าทุกคนนะครับจะมีสุขภาพที่ดีและนำชัยชนะและชื่อเสียงกลับมาสู่คนไทยทุกคนเหมือนที่เคยทำมา และสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ นับว่านับว่าเป็นครั้งแรกนะครับ อุ้ยแมว นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ใช้แมว <laughs> ไม่ใช่